สวัสดีจ้า วันนี้ตอนบ่าย ก็จะพาเพื่อนๆมาดู เด็ดใบสตอ ในเฮาส์กันนะจ๊ะวันนี้ นี้แดดเปรี้ยงเลย ตอนนี้บ่ายโมง ลงงาน มาเด็ดใบสตอกัน จ้า เดี๋ยวพาเพื่อนๆไปเด็ดใบสตอกันจ้ะ จ้าวันนี้ก็พามาดูเด็ดใบสตอ คือเราก็จะเด็ดแต่งใบสตอ อันนี้แบบมันนานแล้วนะเนี่ย เราไม่ได้เด็ดจนแบบว่ามันแหวกแบบจะไม่เจอลูกละ เพราะไม่ค่อยมีเวลามาเด็ด เพราะว่าช่วงสตอเยอะก็จะเก็บสตอ แต่ตอนนี้สตอมันเริ่มใกล้หมดแล้ว ก็เลยได้มีเวลามาแต่งสตอ แต่งต้นให้มันดูดี นี่นะจ๊ะ ถ้าใครอยากจะมาทำงานสวนสตอ งานก็จะมีประมาณนี้จ้ะ ก็จะมีอย่างที่เคยบอกไปก็ตัดแหนง แล้วเด็ดใบเด็ดดอก แล้วก็เก็บลูก ทำอยู่เท่านี้จ้ะ งานสวนสตอ ถ้าเกิดใครตัดสินใจอยากจะมาทำก็มาดูในคลิปนี้ได้นะจ๊ะ ว่าทำงานประมาณนี้ ก็มันก็ไม่หนักเท่าไหร่อะจ๊ะงานสวนสตอ ถ้าใครยังไม่เคยทำนะ คิดว่ามันหนัก แล้วเหมือนว่าไม่อยากจะมาทำ ก็มาดูได้ว่าทำเป็นอย่างเงี้ย แต่ละส่วนก็ไม่ได้มีความแตกต่างกันสักเท่าไหร่ งานก็จะประมาณนี้ ใบมันก็จะพันๆกัน จะมาเลือกใบที่มันแก่ๆหรือใบไม่สวยออก ก็มาตัดแต่งให้มันสวยๆ เพื่อมันจะได้แตกมาใหม่ๆ จะได้งามๆ บางคนเขาก็ไม่ชอบทำงาน สวนนะ เหมือนร้อนมั่งอะไรมั่งกลัวเหนื่อยกลัวหนัก บางคนก็ชอบทำแล้วเหมือนไม่ต้องคิดอะไรมาก มันสบายใจทำไปวันๆให้มันหมดวันๆไป มันแล้วแต่คนชอบไม่ชอบเนาะ แต่สตอหน้าร้อนนี่อย่าได้ตื้อกินเลยไม่อร่อยเปรี้ยว ไม่เหมือนสตอหน้าหนาว ก็แปลกดีนะ สตอหน้าหนาวนี่หวาน แต่หน้าร้อนนี่ เปรี้ยวไม่อร่อย เห็นนี่บางทีแบบ เห็นลูกสีแดงๆแบบอยากกิน พอแบบกินแล้วโอ้โหคายทิ้งแทบไม่ทัน ไม่อร่อย ไม่เหมือนหน้าหนาว กินแล้วก็ชื่นใจลูกหนึ่งก็ชื่นใจ ทีนี้เห็นก็ เหมือนอยากกิน แต่กินไปแล้วผิดหวัง นี่ อันนี้ที่ทำแล้วก็จะโล่งๆ ไอ้ที่ไม่ทำก็จะรกๆ ดู แถบที่ไม่ทำก็จะรกๆ นี่พอทำแล้วมันก็จะโล่งอย่างนี้ อีกคนหนึ่งอยู่นู้น ปลายเฮา นี่ต้นเฮา นู้นปลายเฮา ทำแยกกัน ก็ ทำก็ต่างคนต่าง ทำไป ทำที่จริงทำด้วยกันก็ได้แต่ นี้ เปิดเพลงฟังอะไรฟังก็อย่างว่า ฟังคนละช่องกันเนาะ อยู่ใกล้กัน เดี๋ยวคลื่นตีกัน พี่น้อง อันที่ยังไม่ได้เด็ดใบใช่ไหม มันก็จะรก มันก็จะมีใบห้อยลงมาเยอะย้อยแบบนี้ เต็ม ดู มันก็จะรก แล้วก็จะพามาดูอันที่เราเด็ดใบไว้แล้ว อันนี้ เราเด็ดใบไว้แล้วนะ โคนต้นมันก็ จะไม่รก ก็ลูกมันก็ จะย้อยเก็บลูกง่าย นี่ เนี่ยโคนต้น มันก็จะโล่ง โล่งแบบนี้ นะ ลูกมันก็ ย้อยเก็บลูกง่าย และส่วนที่ เรายังไม่ได้เด็ดใบ ร่องมันก็จะรก เนี่ย วันนี้มันไม่มีเวลามาเด็ด ช่วงสตรอเบอรี่เยอะๆเราไม่มีเวลาเด็ดใบ มันก็จะหนา มันก็จะใบมันก็จะมาปกข้างล่าง เก็บลูกก็ลำบาก ดูร่องก็จะรกๆหน่อย ความแตกต่าง ของการเก็บใบแล้วกับยังไม่เก็บ จ้า อันนี้ก็จะเป็นที่เราเด็ดใบ ไปหมดแล้ว ก็ จะเหลือ ไว้ประมาณแค่นี้ มันก็จะมองเห็นลูกง่าย ลูกสตอ แถบนี้เราเด็ดไปเสร็จแล้ว ใบมันก็จะไม่หนาต้นมันก็จะโล่งๆ นี่แถบนี้เด็ดเสร็จแล้ว แต่ที่ยังไม่ได้เด็ดนั่นคือใบมันจะหนามาก นี่จ้ะ แถบนี้เด็ดเสร็จแล้ว